จากกรณีเมื่อวันที่ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารได้มีการจัดพิธีฌาปนกิจ พันตำรวจตรีศิวกร สายบัว หรือ สารวัตรแบงค์ หลังโดน หน่องท่าผา ลูกน้องคนสนิท กำนันนก ยิงเสียชีวิตกลางงานเลี้ยงซึ่งในพิธีฌาปนกิจเหล่าเพื่อนร่วมรุ่นสารวัตรแบงค์ก็ได้ร่วมร้องเพลงสนสามพรานเพื่ออาลัยครั้งสุดท้าย นอกจากนี้ยังได้รับรายงานว่าคำพูดสุดท้ายของสารวัตรแบงค์ก่อนเสียชีวิตสารวัตรแบงค์ได้พูดว่าผมยังตายไม่ได้ผมยังมีลูกน้องที่ต้องดูแล วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดบ้านของสารวัตรแบงค์สุดสมถะต่างกับกำนันนกอภิมหาเศรษฐีเมืองนครปฐมอย่างลิบลับโดยบ้านของสารวัตรแบงค์ได้ถูกเปิดเผยต่อโซเชียลเป็นครั้งแรกโดยการใช้ชีวิตของสุดสมถะต่างกับกำนันนกอภิมหาเศรษฐีนครปฐมอย่างสิ้นเชิง โดยบ้านสารวัตรแบงค์หลังนี้เป็นบ้านพักข้าราชการสภาพเก่าทรุดโทรมที่ใช้มาหลายสิบปีแล้ว โดยลักษณะของบ้านเป็นบ้านหลังซึ่งจะให้ระดับของผู้บังคับบัญชาอยู่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของสารวัตรแบงค์โดยได้เดินทางมาประจำอยู่ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ โดยหลังเกิดเรื่องครอบครัวของสารวัตรแบงค์ได้เดินทางมามาขนของกลับไปจนหมดแล้วอีกด้วย งานนี้บ้านของสารวัตรแบงค์จะต่างกับกำนันนกขนาดไหนเราไปชมพร้อมกันเลย ฝั่งซ้ายบ้านกำนันนก ฝั่งขวาบ้านสารวัตรแบงค์